เก้าคู่กับวิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันพฤหัสสิบแปดกันยา แชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันเพียบเลยนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็เป็นโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นพระเอกแล้วก็มีแอบมีบอลซาอุมาสองตัวครับวันนี้หยิบมาฝากกันแล้วก็บอลบัลแกเรียคู่หนึ่ง ก็ทำการบ้านมาเต็มที่นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละคู่คู่แรกคู่แจกเสื้อฟุตบอลนะครับตามธรรมเนียมเลยนะฮะใครไม่เคยได้รับก็ต้องได้รับนะฮะลองสักครั้งนะครับ ถ่ายวันนี้เลยก็ได้ฮะใครไม่เคยได้รับแมนซิตี้กับนาโปลีเรทมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใครชนะครับคู่นี้พิมพ์ในช่องคอมเมนต์แล้วก็ส่งคำตอบให้กับทีมงานรับเสื้อฟุตบอลของเราได้เลยนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นตัว วี ไอ พี ด้วยครับผมเลือกคู่นี้เป็นตัวเน้นประจำวันโอ้สามารถกดรับกันในกลุ่มได้เลยนะครับกดรับในลิงก์ที่อยู่ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับอาดากัสลี่กับเซเซโซเฟียครับบอลบัลแกเรียสามทุ่มครึ่งทางทีมเยือนเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกรดบอลไม่หนีกันนะครับแต่ว่าเหนือกว่าแพงเลยทีเดียวเพราะว่าอาดากัสลี่เนี่ยที่ฟอร์มตกไปเนี่ยเพราะว่าการเดินทางในโปรแกรมบอลยุโรปนะครับเหนื่อยเลยแล้วก็ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้ตกรอบหมดแล้วเน้นในลีกจะกลับมาเก่งอีกครั้งครับดูแล้วเกมนี้ไม่แพ้นะครับเชียร์อาดากัสซี่เจ้าบ้านเอาทาวอนบูเรดาเจอเอาอิติฟักในบอลซาอุครับฤดูกาลที่แล้วครับเอาอิติฟักเนี่ยเป็นทีมทำเงินดีที่สุดอันดับสองในลีกเลยนะครับสิบเจ็ดเกมแพ้แค่สามนัดครับฤดูกาลนี้ยังดูแข็งแกร่งอยู่ขุมกำลังอะไรก็ไม่ได้ drop ลงไปนะครับผมเลยมองว่าเกมนี้เนี่ยกับเรทแค่เสมอไม่ให้ภาษีเจ้าบ้านสักเท่าไหร่ก็ยังน่าเชียร์ไปที่เอาอิติฟักทีมเยือนนะฮะส่วนเอาโคลูสเจอกับดามักครับเรทมาเจ้าบ้านเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ดามักยิงเอาโคลูสได้ถึงห้าประตูในฤดูกาลที่แล้วคือยิงสองลูกนัดหนึ่งอีกลูกอีกเกมหนึ่งกดสามลูกอันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเอาโคลูสมีปัญหาแล้วการเสริมทัพของอัลโคลูสเนี่ยไม่ได้ทำให้ทีมเนี่ยเก่งขึ้นสักเท่าไหร่ผมมองว่าเกมนี้กับเรทบังคับชนะด้วยการเป็นเจ้าบ้านเฉยๆไม่น่ารอดครับให้เชียร์ทีมเยือนดามักครับ แล้วก็คลับบรูซเจอโมนาโกเรทมาเสมอกันเนี่ยสูสีที่สุดเลยครับสำหรับบอลคู่นี้แล้วก็เป็นไปตามเรทนั่นแหละครับออกได้หมดทั้งสามหน้าแต่ยังชื่นชอบเกมรับของคลับบรูซที่ดูมีวินัยมากกว่าโมนาโกโมนาโกเป็นบอลวัยรุ่นนะครับแล้วก็ยังยังขาดความมีสมาธิตลอดเก้าสิบนาทีอยู่ ตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นปัญหาเพราะว่าเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนี่พลาดทีเดียวแพ้ได้เลยครับ แล้วเกมนี้ต้องมาเยือนด้วยในขณะที่คลับบรูซเนี่ยในบ้านเป็นจุดแข็งพวกเขาครับยังน่าเชียร์เจ้าถิ่นนะฮะเรทเสมอไม่เสียหายเลยครับแล้วก็โคเปนเฮเกนกับเลเวอร์เลเวอร์บุกมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ตอนนี้เลเวอร์แรงใจค่อนข้างดีเปลี่ยนโค้ชปุ๊บทุกอย่างก็ดีหมดนะครับแล้วก็โคเปนเฮเกนอยู่ในช่วงฟอร์มตกด้วยเมื่อประเมินจากปัจจัยต่างๆขุมกำลังเกรดบอลทีมเยือนดีกว่าเยอะกับเรทแค่ ศูนย์จุดสองห้า ใส่เลเวอร์ครับ แฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่ากาลาตาสราย ศูนย์จุดสองห้า ใส่แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านครับกาลาตาสรายเล่นนอกบ้านไม่ดีแล้วก็สถิติในการเจอทีมเยอรมันโอ้โหน่าเป็นห่วงมากครับแพ้ยับ ดูแล้วเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตจะเบียดเอาชนะได้ส่วนลิสบอนเจอไครัตอัลมาตี้เจ้าบ้านเหนือกว่า สองจุดเจ็ดห้า เป็นหนึ่งตัวเน้นนะครับเป็นตัว วี ไอ พี ครับเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะฮะแล้วก็นิวคาสเซิลกับบาร์ซ่าครับเดทมาเสมอกันน่าเชียร์บาร์เซโลนาครับมองว่าเป็นลิงชิงบอลนะส่วนเจ้าบ้านก็อาศัยจังหวะวูบวาบจากเกมโต้กลับดูแล้วสนุกแน่นอนครับบอลคู่นี้ชิงไหวชิงพริบกันแต่สุดท้ายครับด้วยความเสถียรความชัวร์ในการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะทำให้บาร์ซ่าชนะได้ นี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่ประจำวันนี้นะฮะตัวเน้นจัดในกลุ่มครับอย่าพลาดนะครับสำหรับตัวเน้นตัวทำกำไรชัวร์ๆเราจัดให้แน่นอนไม่พลาดครับกดรับในลิงก์ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ